ส่วนข้อความในมัทุรัฐวิลาสินีอรรถกถาพุทธวงศ์กล่าวไว้ว่า ภายหลังจากสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าติสสะพระองค์นั้น เมื่อมนุษย์ทั้งหลายเสื่อมลงโดยลำดับแล้วก็เจริญขึ้นอีกนะเจริญขึ้นมากจนอายุเป็นอสงไขยปีนับไม่ได้ลดลงมาเสื่อมลงมาจนถึงอายุได้ประมาณ เก้าหมื่น ปี ในกัปนั่นเองพระศาสดาพระนามว่าพุทธะก็อุบัติขึ้นในโลกพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น บำเพ็ญบารมีเนี่ยนะเช่นกับพระเวสสันดรเป็นต้นนั่นแหละบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตจุติจากดุสิตก็ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมาเทวีอัครมเหสีของพระเจ้าชัยเสน กรุงกาสี กาสีนี่ก็คล้ายเมืองพาราณสีพาราณสีนี่มีชื่อว่าแคว้นกาสีแต่คนละคนละกลับกันเลยนะ พระองค์อยู่ในพระครรภ์จนกำหนดครบถ้วนทศมาสประสูติจากพระครรภ์ของพระชนนีสิริมาราช ประสูติณสิริมาราชอุทยานพระองค์ก็ครองคารวาสวิสัยอยู่ เก้าพัน ปี ได้ยินว่าพระองค์นี่มีปราสาทสามหลังนะ คุรหปักขะคือปราสาทครุฑปราสาทหงส์แล้วก็ สุพรรณภาระเนี่ยนะหรือว่าสุวรรณดารา ปรากฏสนมกำนันหญิงฟ้อนรำขับร้องดูแลประมาณ สามหมื่น นางมีพระนางกีสาโคตมีเป็นประมุข เมื่อพระโอรสของพระองค์พระนามว่าอนูปมะ นะโอรสของพระนางกีสาโคตมีสมภพ พระมหาบุรุษก็เห็นนิมิตทั้งสี่นะเห็นคนแก่เห็นคนป่วยเห็นคนตายเห็นนักบวชเนี่ยนะก็ขึ้นยานช้างพระที่นั่งประดับแล้วออก มหาอภิเนษกรมผนวด มหาชนประมาณโกฏหนึ่งก็บวชตามเสด็จ พระองค์อันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมทรงบำเพ็ญเพียรอยู่หกเดือนจากนั้นพระองค์ก็ละหมู่คณะเพิ่ม ความประพฤติแต่ลำพังนะหมายความว่าเพื่อวิเวกนะ ถึงบริวารมากขนาดนั้นในที่สุดพระองค์ก็วิเวกละจากหมู่คณะอยู่ลำพังเพียงพระองค์เดียวพระองค์เดียวในวันวิสาขปุรมีวันเพ็ญเดือนหกตอนเช้า พระองค์ก็เสวยข้าวมธุปายาสที่นางสิริวัฒา ธิดาของเศรษฐีผู้หนึ่งในนครแห่งหนึ่งถวายพระองค์ก็ยับยั้งพักกลางวันณป่าศรีสะปาวันเวลาเย็นพระองค์ก็รับหญ้าแปดกรรมที่อุบาสกชื่อว่าสิริวัฒถวาย พระองค์ก็เสด็จไปยังโคนโพพฤกษ์ชื่อว่าต้นอามลกะชื่อว่าต้นมะขามป้อม พระองค์กำจัดกองกำลังมารพร้อมทั้งตัวมารแล้วก็บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ เมื่อบรรลุสัพพัญญุตญาณพระองค์ก็ไม่ละ พุทธอุทานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์อุทานออกมาก็คืออเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสังคหการังคเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนังเป็นต้น พระองค์ก็ยับยั้งอยู่ใกล้โพพฤกษ์ประมาณเจ็ดสัปดาห์ พระองค์ก็เห็นนะสัปดาห์ที่แปดพระองค์ก็เห็นภิกษุโกฏหนึ่งบวชกับพระองค์ นะพระพุทธเจ้าทุกองค์จะอยู่บริเวณต้นโพเจ็ดสัปดาห์นะนะ ชนผู้บวชกับพระองค์เนี่ยนะเนื่องจากพระองค์สามตรวจดูอุปนิสัยว่าเขาเป็นผู้มีความสามารถที่จะแทงตลอดพระธรรมได้ก็เสด็จไปทางอากาศ นะพระองค์เสด็จลงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ป่าอิสิปตนมิคทายวันเนี่ยนะ ที่เมืองอะไรเมืองสังกัสสะนะสังกัสสะนคร ประกาศพระธรรมจักรท่ามกลางภิกษุเหล่านั้นอันนี้เป็นอภิสมัยครั้งที่หนึ่งก็คือเสด็จไปแสดงให้กลุ่มนักบวชที่บวชตามตรัสรู้เหมือนกับ พระพุทธเจ้าของเราอะนะที่ไปแสดงให้กับพระปัญจวัคคีย์ อันนี้มีผู้ตรัสรู้ประมาณแสนโกฏ ด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงตรัสว่า ในมันดกับกับที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสององค์นั้นเองได้มีพระศาสดาพระนามว่าปุตสะผู้ยอดเยี่ยมไม่มีผู้เปรียบ ผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าผู้ หมายความว่าพระองค์เนี่ยเสมอกับพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้ใดเสมอผู้นำของโลก แม้พระองค์กำจัดความมืดทั้งหมดแล้วก็สางรกชัดขนาดใหญ่เมื่อพระองค์ยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้อิ่มหนำพระองค์ก็หลั่งอมตะธรรมให้ตกลงมาหลั่งเมฆฝนคือพระธรรมเทศนาเสียงของพระองค์เนี่ยเปล่งไปรวดเร็วก็เหมือนกับเมฆฝนหมู่ประชาชนที่ฟังและเข้าใจเหมือนได้ดื่มอมตะธรรม เมื่อพระปุสสะพุทธเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักรในสมัยนักขัตตมงคล อันนี้เป็นอภิสมัยครั้งที่หนึ่งก็ได้มีแก่สัตว์แสนโกฏ คำว่าชะตาที่บอกว่าพระองค์เนี่ยนะสางรกชัดใหญ่ชะตารกชัดเป็นชื่อของตัณหา นะถ้าหากว่าตัณหาเนี่ยนะมันแผ่เป็นเหมือนกับสายใยแมงมุมเนี่ยนะสงสัยเดินแหวกลำบากมากนะพอใยโน่นมันพันนี่ใยนี่มันพันโน่นมันพันมันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดอ่ะนะมันถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยนะลืมตาขึ้นแล้วมันพุ่งได้เหมือนใยแมงมุมเนี่ยสงสัยบอกโอ้ยกระแสหยาดเยิ้มเลยนะไหลไปพุ่งไปร้อยรัดนัดมัดทั่วไปหมดเลยนะ นั้นลักษณะของตัณหานั้นจึงชื่อว่ารกชัดเหมือนกันชัด คำว่าชัดที่นี่มันเหมือนกับป่าไผ่ป่าป่าไผ่ที่ถ้าหากว่าต้นไผ่กอใหญ่ๆเนี่ยนะถ้ามันอยู่ติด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 กันและเป็นไผ่ที่มีหนามด้วยเนี่ยโหยากจะแหวกยากตัณหาก็ฉันนั้นเนี่ยนะเพราะถ้า เขาบอกว่าตัณหาเนี่ยมันรกชัดแบบนั้นแต่ถ้าไป ผลของตัณหาผลิตออกมาเนี่ยนะถ้ามันเป็นเหมือนกับหนามมันก็เกาะเกี่ยวแต่แล้วก็เจ็บปวดโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสไหลไป นั้นน้ำตาจึงเรียกว่าถ้าหากว่าน้ำตาเนี่ยมันตั้งอยู่ได้เหมือนเมล็ดอะไรสักแห่งเนี่ยสงสัยเราเดินเหยียบแต่น้ำตากันเนี่ยนะ สงสัยเดินเหยียบแต่น้ำตาเนี่ยไปเอาหยดน้ำตานี่มาสร้างเป็นถนนได้ไม่รู้กี่สายถ้าหยดน้ำตาเท่ากับเม็ดทรายเนี่ยสงสัยสร้างถนนได้ไม่รู้กี่สายต่อกี่สายแล้วนะ ตัณหานั้นเรียกว่าชะตาชะตาแปลว่าชัดนะนะ อันโตชะตาพหิชะตาอย่างที่เทวดาท่านหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าบอกว่าหมู่สัตว์เนี่ยนะรกชัดทั้งภายในรกชัดทั้งภายนอกหมู่ประชาถูกตัณหาที่มันรกชัดอย่างนี้แล้วอ่ะจะสะสางตัณหาเหล่านั้นได้อย่างไร พระองค์ก็บอกว่าสีเลปฏิฐายะนโรสปัญโยจิตตังปัญญัญจะภาวายังอาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวิชตเยชตังนะนะก็กล่าวถึงวิธีการสางรกชัดตามวิสุทธิมรรคนะวิสุทธิมรรคก็กล่าววิธี สะสางชำระรกชัด เพราะคำว่าที่เรียกตัณหาที่เรียกว่ารกชัดเนี่ยเพราะว่า กล่าวคือขนมร่างแห คือมันเหมือนกับร่างแหที่คลุมด้วยได้ ใครเคยมองเห็นแหไหมแหหรืออวนเนี่ยนะมันหมายมัน ชัดแบบนั้นแล้วแต่ไม่มันไม่ใช่ชั้นเดียวไม่รู้กี่ชั้นดอกกี่ชั้นกี่ชั้น และมันก็เกิดบ่อยๆร้อยเอาไว้ด้วยตัณหาเบื้องล่างเบื้องบน นะทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องบนในอารมณ์ทั้งหมดไม่ว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ในรูปทั้งหลายตัณหามันชอบสีเขียวสีขาวสีเหลืองสีดำมันชอบได้หมดอ่ะไม่มีส่วนเหลือ ตัณหานี่มันรกชัดอย่างนั้นพระองค์ก็สะสางชำระเบ็ดเสร็จด้วย นะพระขันธ์คือปัญญาเนี่ยนะที่รับดีแล้วด้วยสมาธิใช้มือคือศรัทธาเนี่ยนะ จับให้มั่นยืนบนแผ่นดินคือศีลด้วยสองพระบาทคือวิริยะฟาดฟันตัดรกชัดอันนั้นเนี่ยนะก็เลยกลายเป็นผู้ที่ไม่มีบ่วงนะทำลายรกชัดสะสางได้เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากที่ตรัสรู้พระองค์ก็แสดงธรรมให้สรรพสัตว์อิ่มด้วยธรรมกถากล่าวคืออมตะธรรมให้ตกลงมา ครั้งพระเจ้าสิริวัฒะกรุงพาราณสีนะนะ กาสีกับพาราณสีนี่แคว้นเดียวกัน ชื่อเมืองนี่ชื่อเมืองพาราณสีแคว้นชื่อว่าแคว้นกาสี เนี่ยนะ อย่างก็แบบอะไรนะชื่อเมืองหลวงกับชื่อแผ่นดินเนี่ยนะก็คนละอย่าง ชื่อแผ่นดินเรียกแผ่นดินกาสีนะ หรือว่าจาง โกศลชนบทแต่ว่าเมืองชื่อว่าสาวัตถีอย่างเงี้ยนะ อย่างสมัยใหม่ก็ได้นะ อย่างทางอินเดียเขาบอกว่ารัฐเนี่ยชื่อว่ารัฐอะไรเช่นว่ารัฐพิหารเมืองหลวงของรัฐพิหารชื่อว่าอย่างไง หรือว่ารัฐอุตรประเทศเมืองหลวงของอุตรประเทศชื่อว่า อะไรชื่อว่าอะไรที่ไปยืน ที่ไป ตาปรือกันอยู่สถานีรถไฟตั้งหลายชั่วโมงนั่นแหละลักเนานั่นแหละ อันนั้นเมืองหลวงของแคว้นกาสีสมัยปัจจุบัน อยู่ที่เมืองลักเนา นี่ย้อนกลับมานะว่าพระเจ้าสิริวัฒะกรุงพาราณสีคนละยุคกันนะ ฟังให้ดีเดี๋ยวไปสับสนเหมือนยุคปัจจุบันก็ละยุ่งเลย พระเจ้าสิริวัฒะกรุงพาราณสีนั้น ละกองโภคสมบัติใหญ่ผนวดเป็นดาบสมีดาบสที่บวชกับพระองค์จำนวนเก้าล้าน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไปแสดงธรรมโปรดดาบสเหล่านั้นครั้งนั้นอภิสมัยครั้งที่สองได้มีแก่สัตว์ เก้าล้าน ส่วนครั้งที่พระองค์แสดงธรรมโปรดอนุปมะกุมาร พระโอรสของพระองค์อันนี้ก็เป็นอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สามมีจำนวนสัตว์แปดล้านเน้นอรหันต์นะนะ อภิสมัยครั้งที่สองได้มีแก่สัตว์เก้าล้านครั้งที่สามแปดล้าน ต่อมาพระสุรักขิตราชโอรสและธรรมเสนกุมารบุตรปุโรหิตณกันนุ กันนกุชชนครเมื่อพระปุสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จถึงนครของตนก็ออกไปรับเสด็จพร้อมด้วยบุรุษหกล้านถวายบังคมและก็นิมนต์ถวายมหาทานเจ็ดวันสดับธรรมกถาของพระทศพลแล้วก็เลื่อมใส พร้อมกับบริวารก็พากันออกบวชแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางภิกษุหกล้านเหล่านั้นอันนี้เป็นสันนิบาตประชุมอรหันตสาวกครั้งที่หนึ่งต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงพุทธวงศ์ในสมาคมพระญาติประมาณหกสิบ ของพระเจ้าชัยเสนกรุงกาสีชนห้าล้านฟังพุทธวงศ์นั้นแล้วก็พากันบวชด้วยเอหิภิกขุบรรพชา นะ ก็เพราะว่าที่ว่าฟังพุทธวงศ์และออกบวชนี่เห็นเลยว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นี้เนี่ยนะมีวงมานะพระองค์ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ต่างๆจึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสะเนี่ย มันก็เลื่อมใสว่าพระองค์เนี่ยตรัสรู้ทางเป็นที่พ้นทุกข์แน่แท้แล้วก็ออกบวชบวชแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางภิกษุเหล่านั้นยกปาติโมกข์ขึ้นแสดง อันนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สองต่อมาบุรุษสี่ล้านฟังมงคลกถาในมหามงคล ฟังมงคลสูตรนั่นแหละ ในสมาคมนั้นก็บวช บวชแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์พระสุคตผู้เสด็จไปดีแล้วเสด็จอยู่ท่ามกลางภิกษุเหล่านั้น ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงอันนี้เป็นสาวกสันนิบาตครั้งที่สาม ด้วยเหตุนั้นในพุทธวงศ์คาถากล่าวว่าพระปุสสะพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทรงมีสันนิบาตประชุมพระสาวกขีณาสพผู้ไร้มนทินมีจิตสงบคงที่อยู่สามครั้ง ประชุมพระสาวกหนึ่งล้านเป็นสันนิบาตครั้งที่หนึ่งประชุมพระสาวกห้าล้านเป็นสันนิบาตครั้งที่สองประชุมพระสาวกผู้หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นผู้ขาดปฏิสนธิแล้วสี่ล้านอันนี้เป็นสันสันนิบาตการประชุมสาวกครั้งที่สาม ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์พระนามว่าพระเจ้าวิชิตาวีนครอรินธมะ พระองค์สดับพระธรรมของพระปุสสะพุทธเจ้าทรงเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าถวายมหาทานแด่พระองค์สละราชสมบัติใหญ่ ผนวดในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเรียนพระไตรปิฎกทรงพระไตรปิฎกตรัสธรรมกถาแก่มหาชนและบำเพ็ญศีลบารมี พระพุทธพระปุสสะพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็พยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นว่าจักเป็นพระพุทธเจ้า ก็อย่างที่พระองค์ตรัสเล่าว่าสมัยนั้นเราเป็นกษัตริย์นามว่าวิชิตาวีละราชสมบัติใหญ่บวชในสำนักของพระองค์ พระปุสสะพุทธเจ้าผู้นำเลิศแห่งโลกพระองค์นั้นพยากรณ์เราว่าเก้าสิบสองกัปนับแต่กัปนี้ ท่านผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้า นะแล้วก็พยากรณ์ทุกประการพระพุทธเจ้านั้นเมื่อได้รับพยากรณ์อย่างนั้นก็เล่าเรียนพระสูตรทรงพระวินัยและนวังคสัตถุศาสตร์ทั้งหมดอย่างพระศาสนาของพระชินเจ้าให้งดงามอย่าลืมว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยนะคือผู้ที่ปฏิบัติเพื่อตรัสรู้เช่นกับพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตท่านเหล่านี้จึงรักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าช่วยส่งเสริมให้พระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าดำรงคงอยู่คู่กับพุทธบริษัทผู้ที่มีบุญวาสนาอุปนิสัย ไม่ใช่พระโพธิสัตว์คือผู้ที่เกิดมาเพื่อทำลายพระไตรปิฎกไม่ใช่แต่หมายถึงผู้ที่ส่งเสริมศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามคำสอนทุกประการเชื่อฟังโอวาทของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าหากว่าพระโพธิสัตว์ที่แปลกปลอมเข้ามาก็มาเพื่อทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่มาในนาม ว่าตัวเองปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ใช่มันผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นเป็นผู้รักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีใจยินดีที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นผู้ที่กล้าออกมาทำอะไรที่มันแปลกประหลาด แล้วเพื่อทำลายศาสนาพุทธเจ้าอ้างว่าตัวเองอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะมันไม่ถูกต้องไม่เหมือนโภคทรัพย์ทางโลกอาจจะปลงพระราชาพระองค์หนึ่งแล้วตัวเองจะได้ขึ้นบัลลังก์แทนอันนั้นในระบบทางโลกที่เคยมีในอดีตกาลเนี่ยนะแต่ทางพุทธศาสนาไม่ได้เป็นเช่นนั้น ไม่มีผู้ใดเกิดขึ้นมาในโลกและทำลายพระพุทธเจ้าแล้วตัวเองจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีนะก็มีก็ตัวอย่างคล้ายพระเทวทัตเท่านั้นนะผู้อื่นที่ตัวอย่างที่ได้ดิบได้ดีไม่มีมีแต่ตัวอย่างแบบพระเทวทัตเท่านั้นเองมันผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์นั้นหมายถึงผู้ที่มาศึกษาปฏิบัติเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะอย่างพระศาสนาของพระพุทธเจ้าให้งดงามนะไม่ใช่เข้ามาตั้งตนตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิอะไรเพราะท่านเหล่านั้นเคารพพระพุทธเจ้ายิ่งกว่าชีวิตนะเป็นผู้ที่สามารถสละชีวิตเป็นพุทธบูชา นะน้อมไปที่จะปฏิบัติตามด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในพุทธวงศ์กล่าวต่อไปอีกว่า พระโพธิสัตว์เนี่ยนะในสมัยพระพุทธเจ้าผุสสะพระองค์อยู่อย่างไม่ประมาทอย่างพระศาสนานั้นให้เจริญเสร็จแล้วพระองค์ก็เจริญพรหมวิหารภาวนาถึงฝั่งแห่งอภิญญาไปสู่พรหมโลก รายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสสะนั้นพระองค์มีนครชื่อว่ากาสีพุทธบิดาพระเจ้าชัยเสนพุทธมารดาพระนางสิริมาคู่อัครสาวกพระสุรักขิตและพระธรรมเสนอุปถาของพระองค์ชื่อว่าสภิยะอัครสาวิกาพระจาลาและอุปจาลาโพพฤกต้นไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าอมลกะต้นมะขามป้อมสรีระสูงห้าสิบแปดศอกพระชนมายุของพระองค์ เก้าหมื่น ปีอัครมเหสีชื่อว่าพระนางกีสาโคตมีพระโอรสชื่อว่าพระอนุปมะ เสด็จอภิเนศกรมด้วยยานช้าง นะ ฝ่ายรายละเอียดเพิ่มเติมสักเล็กน้อยว่าพระศาสดาพระองค์นั้นสั่งสอนชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะสงสารพระองค์พร้อมทั้งพระสาวก มีพระยศไม่มีผู้เปรียบก็ปรินิพพาน ส่วนพระนะปรินิพพานที่กรุงกุสินาราเออคล้ายกับ พระพุทธเจ้าของเราในรายละเอียดคล้ายๆกันหลายอย่างนะเช่นเมืองกาสีเมืองกุสินาราชื่อมันคล้ายกันได้ชื่อพ้องกันได้นะแต่ว่าคนละยุคคนละสมัยคนละกัปห่างกันเก้าสิบสองกัป พระปุสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานณวิหารเสนารามกรุงกุสินาราได้ยินว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์แผ่กระจายไปคล้ายกับพระพุทธเจ้าของเรา เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธพุทธเจ้าหรือพุทธะหรือปุสสะพระพุทธเจ้าพระองค์นี้เนี่ยนะ มีรายละเอียดกล่าวถึงในคัมภีร์พุทธวงศ์ว่า ไม่ใช่มีเฉพาะผู้มาสร้างบารมีเนี่ยนะผู้มาสร้างบาปเพื่อตกนรกก็มีเนี่ยนะในสมัยพระพุทธเจ้าแล้วก็ในจากสมัยเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสสะนั้นสามารถให้เรารู้ว่าจากนรกสู่นรกจากนรกสู่นรกต่อเนื่องกันได้เก้าสิบกัปเหมือนกัน นะเก้าสิบสองกัปเลยนะจากนรกสู่นรกหลายไม่ใช่กัปเดียวนะนะตกนรกเขาบอกว่าบุญมันยังให้ผลได้ตั้งหลายกัปใช่ไหมนรกมันก็ตกได้ทีหลายๆกัปเหมือนกันหมายว่าตายจากนรกสู่นรกจากนรกสู่นรกต่อต่อไปเนี่ยนะสืบทอดทิศทางแห่งนรกเนี่ยนะได้เป็นหลายๆกัปเหมือนกัน ข้อความในคาถาธรรมบทเนี่ยนะยมกะวรรค เรื่องเรื่องสัญชัยเนี่ยนะที่ ประวัติของพระชฎิลสามพี่น้องเนี่ยนะพระชฎิลสามพี่น้องเนี่ยท่านเคยบำเพ็ญบารมี ในสมัยศาสนาพระพุทธเจ้าพระนามว่า พุทธะเนี่ยนะหรือปุตสะพระองค์นี้เหมือนกัน คือพระองค์ได้ตรัสเล่าให้พระภิกษุทั้งหลายฟังในคาถาธรรมบทว่า เมื่อเก้าสิบสองกัปนับถอยหลังจากกัปนี้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสององค์คือพระพุทธเจ้าติสสะกับพุทธะ อุบัติขึ้นในโลก นะพระราชาพระนามว่ามหินทะได้เป็นบิดาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น มหินทะเนี่ยนะบอกเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยชื่ออีกอย่างหนึ่งตรงนี้ชื่อมหาบวกอินทะเนี่ยนะมหาก็แปลว่าใหญ่อินทะก็แปลว่าใหญ่ มหาแปลว่ากว้างอินทะแปลว่าใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งกว้างครอบครองผู้นะนั้นก็อาจจะเรียกชื่อตามตามคุณภาพไม่ใช่ชื่อที่บิดามารดาแต่งตั้ง เป็นพุทธเป็นพระบิดาของพระพุทธเจ้า นะ ที่พระพุทธเจ้าพระนามว่าปุตสะพระองค์นั้นทีนี้เมื่อพระองค์บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระโอรสพระโอรสองค์เล็กของพระราชา ได้เป็นอัครสาวกบุตรปุโรหิตได้เป็นทุติยสาวกอัครสาวกองค์ที่สองอนะสาวกอนะสาข้างซ้ายข้างขวา บุตรของพระองค์เนี่ยนะก็คือน้องต่างมารดาของพระพุทธเจ้าเป็นอัครสาวกองค์ที่หนึ่งบุตรปุโรหิตเป็นองค์ที่สอง นะหลังจากที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรเป็นต้นให้เป็นไปในที่สุดพระองค์ก็ไปโปรดพุทธบิดา พระพระราชาก็ยังไปสำนักยังพระศาสดาตรวจดูชนเหล่านั้นว่าโอรสองค์ใหญ่ของเราเป็นพระพุทธเจ้าโอรสองค์เล็กเป็นอัครสาวกบุตรปุโรหิตก็เป็นสาวกที่สอง พระองค์ก็เลยอุทานว่าพระพุทธเจ้าของข้าพเจ้าพระธรรมก็ของข้าพเจ้าพระพระสงฆ์ก็ของข้าพเจ้า เอาก็ถือว่าโอ้ยของเราหมดเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นแปลว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนี่ยนะมาโอ้พระพุทธเจ้าก็ของเราที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ของเราไอ้ที่ออกบวชเป็นสาวกก็ของเรา ก็เลยหมอบลงแทบเท้าของพระพุทธเจ้าปฏิญญาณนิมนต์นะนะนิมนต์เองเลยว่า ใช้อำนาจอำนาจของพระราชานิมนต์เลยว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้เป็นดุจเวลาที่หม่อมฉันนั่งหลับในที่สุดอายุประมาณ เก้าหมื่น ปี ขอพระองค์อย่าเสด็จไปสู่ประตูของชนเหล่าอื่นช่วง เก้าหมื่น ปีนี้อายุมันสั้นเหลือเกินพันพระองค์ไม่ต้องไปที่อื่นหรอกนิมนต์อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วกัน เพราะฉะนั้นขอจงรับปัจจัยสี่ของหม่อมฉันตลอดเวลาที่หม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่ โอ้ขอทำบุญแต่เพียงผู้เดียวตลอดไปเนี่ยนะ เสร็จแล้วพอรับสั่งนี้ปั๊บทำพุทธอุปถากประจำคนอื่นไม่ต้องได้ทำบุญกันละ พระราชานั้นมีพระราชโอรสคือเขามีมีมเหสีหลายองค์อะนะ นี่ก็มเหสีอีกองค์หนึ่งก็มีราชโอรสอื่นอีกสามองค์บรรดาโอรสสามองค์เหล่านั้นองค์ใหญ่มีนักรบเป็นบริวารห้าร้อย องค์กลางมีนักรบบริวารสามร้อยองค์เล็กมีบริวารอีกสองร้อย พระราชโอรสสามองค์เหล่านั้นก็ทูลขอโอกาสกับบิดาว่าพระพุทธบิดานั่นแหละว่า หม่อมฉันทั้งหลายจากนิมนต์พระเจ้าพี่เสวย อยากจะนิมนต์หลวงพี่พุทธเจ้าอ่ะถ้าเจ้าพี่ก็หลวงพี่นั่นแหละมาเสวยฉันอาหารบ้าง ทูลอ้อนวอนบ่อยๆก็ไม่ได้นะอยากจะนิมนต์ทำบุญกับพระพี่ชายบ้างพ่อก็ไม่ยอมไม่อนุญาต เอาไงดีนะคิดแผนขึ้นมาได้ โน่นแหละสั่งให้ทหารสั่งให้คนตัวเองไปทำให้ชนบทมันกำเริบเหมือนโจรปล้นชาวชนบทข่าวมันก็ดังมาจนถึงบ้านถึงเมือง สามพี่น้องพร้อมกับนักรบทั้งพันก็ถูกส่งไปเพื่อระงับปัจจันตชนบท ปราบปัจจันตชนบทให้ราบคาบนี่ก็ไปถึงก็ชนะหมดแล้วนะเขาคนของตัวนี่แหละส่งไป กลับมาสู่สำนักพุทธบิดา สำนักพระราชาบอกว่าพระบิดาก็ดีใจสวมกอดพระโอรสทั้งสามจุมพิธีศีรษะว่า ลูกทั้งหลาย พ่อจะให้พรแก่พวกเจ้า ลูกชายทั้งสามโอรสทั้งสามบอกสาธุพระเจ้าข้าดีแล้ว ก็เลยทำบอกว่าพระองค์ให้พรแล้วเป็นอันให้นะห้ามถอนคืนเด็ดขาดนะ กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำใช่ไหมแม่เรียกว่าพูดผูกพูดมัดพูดร้อยรัดจนบอกว่าอ้ายังไงพ่อก็ให้แน่นอนลูก ทีนี้ก็ไม่ขอตอนนั้นเลยเดี๋ยวนะให้เดี๋ยวให้พ่อสงบสติอารมณ์สักพักหนึ่ง วันล่วงไปสองสามวันพระบิดาก็ตรัสอีกลูกรับพรเอาไปเถอะพ่ออยากให้เต็มทีแล้วล่ะนะเดี๋ยวจะเสียคำมั่นสัญญาแบบนั้นนะอยากให้พรลูกเร็วๆก็เลยได้โอกาสบอกว่าพระเจ้าข้าความประสงค์หรือความต้องการด้วยสิ่งไรๆอื่นของหม่อมฉันไม่มีไม่ต้องการอย่างอื่นเลยตั้งแต่บัดนี้หม่อมฉันจักนิมนต์พระเจ้าพี่เสวย ขอพระราชทานพรนี้แก่หม่อมฉันเถอะตอบทันทีไม่ต้องคิดมากบอกให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้หรอกลูกว่างั้น ไม่ต้องอธิบายบอกให้ไม่ได้ อ้าวถ้าหากว่าพระองค์อนุญาตตลอดไปไม่ได้ขอเพียงเจ็ดปีก็ได้พระเจ้าข้า โอ้ให้ไม่ได้หรอกลูกเอ้ยอย่างนั้น งั้นหกปีก็แล้วกันบอกไม่ได้ ห้าปีไม่ได้ สี่ปีโอ้ยิ่งไม่ได้เลยสามปีก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิมเหมือนกันสองปีก็ไม่ได้ ปีเดียวก็แล้วกัน ปีเดียวก็ไม่ได้ เจ็ดเดือนแล้วกันเนาะ ไม่ได้ห้าเดือนไม่ได้สี่เดือนไม่ได้ สามเดือนล่ะ ให้ไม่ได้หรอก นะ ลูกก็บอกโอ้โหนี่มันลดกันต่อรองเจ็ดปีเหลือสามเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้อีก เอางี้ละกันบอกช่างเถอะพระเจ้าข้าขอพระองค์พระราชทานสักสามเดือนแก่ข้าพระองค์เป็นว่าคนละเดือนกันแล้วกัน อันนี้ครั้งนี้ครั้งยื่นคำสุดท้ายนะ อาจจะอาจจะมีคำหน้าคำหลังก็ได้บอกว่าถ้าต่ำกว่านี้ไม่รับแล้ว นะพ่อก็บอกสาธุ ถ้ากันนั้นเจ้าจงนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เสวยสามเดือนเถอะ